คุณพ่อป้ายแดง เดย์ไทเทเนี่ยมประกาศข่าวดี น้ำหวานท้องลูกคนแรกแล้ว ออกมาประกาศข่าวดีผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวสำหรับแรปเปอร์ตัวพ่ออย่างเดย์ไทเทเนี่ยม หลังจากเกี่ยวก้อยแฟนสาวน้ำหวานเขมจิราวิวาห์ไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาล่าสุดทั้งคู่ก็กำลังขึ้นแท่นเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงคนล่าสุด หลังจากที่หนุ่มเดย์ได้โพสต์คลิปอัลตราซาวด์ของ baby ในครรภ์และรูปของภรรยาสาวที่เผยให้เห็นพุงกลมๆพร้อมกับแคปชั่น ซึ่งแปลว่าขอบคุณพระเจ้าสำหรับของขวัญสุดพิเศษนี่คือบทใหม่ของชีวิตเราพรจงบังเกิดสู่ครอบครัวเราจากราชาแห่งความรักตัวเขาเอง ฉันกำลังจะเป็นพ่อแล้ว นี่คือชีวิตใหม่ การเริ่มต้นใหม่ ครอบครัวใหม่ ความรู้สึกใหม่รูปลักษณ์ใหม่ ความคิดใหม่ และฉันคนใหม่ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน ท่ามกลางความยินดีจากเพื่อนพ้องคนในวงการและแฟนคลับ ที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับทั้งคู่อย่างล้นหลามค่ะ